โรงเรียนวัดนางแก้ว จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2467 ผู้ก่อตั้งคือนายว่าริมธีรกุล และเป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันโรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2557 มีนักเรียนทั้งสิ้น 491 คน แยกเป็นระดับปฐมวัย 81 คน ระดับประถมศึกษา 270 คน ระดับมัธยมศึกษา 140 คน มีข้าราชการครูจำนวน 28 คน บุคลากรสนับสนุนการเรียนการสอน 4 คน คณะผู้บริหารปัจจุบันได้แก่ นายกิตติพงศ์ สัทธาวนิช ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนางแก้ว นายธนาวุฒิ ชายทองแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนางแก้ว อักษรย่อ นก. สีประจำโรงเรียน แดง เหลือง น้ำเงิน นายว่าริมธีรกุล เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2432 ที่บ้านโรงนาค หมู่ 3 ตำบลนางแก้ว เป็นบุตรของนายเซ็งและนางอูแซ่ลิ้ม มีพี่น้องร่วมกัน 5 คน ต่อมาได้สมรสกับนางทองคำ ธีระเสถียร มีบุตรธิดารวม 7 คน ประวัติการศึกษา ในตอนต้นได้ไปอยู่กับคุณป้าที่ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง ได้เข้าศึกษากับพระที่วัดดอนตูม แล้วไปศึกษาต่อที่ประเทศจีน เป็นเวลา 5 ปี หลังจากจบการศึกษาได้กลับมาเป็นครูที่โรงเรียนวัดนางแก้ว จนเมื่อคราวสงครามโลกครั้งที่ 2 บ้านเมืองมีความเดือดร้อน นายอำเภอจึงชักชวนให้ออกมาเป็นกำนันเพื่อปราบปรามโจรผู้ร้าย นายว่าจึงออกจากราชการครูเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2486 มาเป็นกำนัน ท่านก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถด้วยความกล้าหาญจนทำให้ชุมชนสงบสุข คนในชุมชนมีความก้าวหน้าประสบความสำเร็จอย่างมาก ท่านได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2529 รวมอายุได้ 97 ปี ทำเนียบผู้บริหารจากอดีตจนถึงปัจจุบัน นายว่าริมธีรกุล ตำแหน่งครูใหญ่ ดำรงตำแหน่งเมื่อ 1 กันยายน 2476 ถึง 5 พฤษภาคม 2486 นายเผด็จแก้วพฤกษ์ ตำแหน่งครูใหญ่ ดำรงตำแหน่งเมื่อ 1 กันยายน 2486 ถึง 1 กรกฎาคม 2511 นายสลาวุธ นินบดี ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ดำรงตำแหน่งเมื่อ 1 กรกฎาคม 2511 ถึง 17 พฤษภาคม 2515 นายจรูญ พินเนียม ตำแหน่งครูใหญ่ ดำรงตำแหน่งเมื่อ 17 ธันวาคม 2515 ถึง 17 ธันวาคม 2517 นายอุบล ชินอักษร ตำแหน่งผู้อำนวยการ ดำรงตำแหน่งเมื่อ 9 กรกฎาคม 2518 ถึง 2 พฤศจิกายน 2522 นายสุนันท์ ดีสุข ตำแหน่งผู้อำนวยการ ดำรงตำแหน่งเมื่อ 15 พฤศจิกายน 2522 ถึง 25 มิถุนายน 2528 นายเกษม ภูลทองคำ ตำแหน่งผู้อำนวยการ ดำรงตำแหน่งเมื่อ 1 ตุลาคม 2528 ถึง 15 เมษายน 2530 นายณรงค์ เบญขันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการ ดำรงตำแหน่งเมื่อ 16 เมษายน 2530 ถึง 30 กันยายน 2554 นายกิติพงศ์ สัทธาวานิช ตำแหน่งผู้อำนวยการ ดำรงตำแหน่งเมื่อ 30 ธันวาคม 2554 ถึงปัจจุบัน คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวัดนางแก้ว นายจำลองทองรุ่ง ตำแหน่งประธานกรรมการ ตัวแทนจากผู้ทรงคุณวุฒิ พระครูสุวัฒน์รัตนคุณ ตำแหน่งกรรมการ ตัวแทนจากผู้แทนองค์กรศาสนา นางจิราพร พลับอิน ตำแหน่งกรรมการ ตัวแทนจากผู้ทรงคุณวุฒิ นายสนธยาเนียมขัน ตำแหน่งกรรมการ ตัวแทนจากผู้ทรงคุณวุฒิ นายประจวบ จีนตุ้ม ตำแหน่งกรรมการ ตัวแทนจากผู้ทรงคุณวุฒิ นายสมชาย สุขประเสริฐ ตำแหน่งกรรมการ ตัวแทนจากผู้แทนผู้ปกครอง นายสมิง ตันประสิทธิ์ ตำแหน่งกรรมการ ตัวแทนจากผู้แทนศิษย์เก่า นางละเอียด ลักษิตานนท์ ตำแหน่งกรรมการ ตัวแทนจากผู้ทรงคุณวุฒิ นายสมศักดิ์ แซ่ลิ้ม ตำแหน่งกรรมการ ตัวแทนจากผู้แทนองค์กรชุมชน นายจำลองสุธาพจน์ ตำแหน่งกรรมการ ตัวแทนจากผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นางปัทวีสุธาพจน์ ตำแหน่งกรรมการ ตัวแทนจากผู้ทรงคุณวุฒิ นายมนตรีแก้วพฤกษ์ ตำแหน่งกรรมการ ตัวแทนจากผู้แทนองค์กรศาสนา นายชวนรวยพิรม ตำแหน่งกรรมการ ตัวแทนจากผู้แทนครู นายกิติพงศ์สัทธาวานิช ตำแหน่งกรรมการและเลขานุการ ตัวแทนจากผู้อำนวยการสถานศึกษา การพัฒนาโรงเรียน ปีพุทธศักราช 2498 พระอธิการป่องอาภัสโร เจ้าอาวาส ร่วมกับนายว่าริมธีรกุล นายเผด็จแก้วพฤกษ์ และประชาชน ได้ร่วมกันซื้อที่ดินติดต่อกับสนามโรงเรียน ทางด้านทิศตะวันออก จำนวน 3 ไร่เศษ เป็นเงิน 3,500 บาท ปีพุทธศักราช 2499 นายเผด็จแก้วพฤกษ์ครูใหญ่ ได้ร่วมกับประชาชนสร้างหอประชุมขึ้นหนึ่งหลัง ปีพุทธศักราช 2524 ได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียนแบบป.1 ก จำนวน 60,000 บาท ประชาชนร่วมบริจาคเพิ่มอีก 40,000 บาท ปีพุทธศักราช 2530 นายณรงค์เบญขันธ์ รับตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ได้รับงบประมาณสร้างอาคารอเนกประสงค์ แบบ 205/26 เป็นเงิน 979,000 บาท และเรือนเพาะชำหนึ่งหลัง ปีพุทธศักราช 2531 รับงบประมาณปรับปรุงสนามฟุตบอล 100,000 บาท ปีพุทธศักราช 2536 คณะครูร่วมกับชาวบ้านสร้างอาคารครุประชาจำนวนเงิน 510,000 บาท ปีพุทธศักราช 2540 สร้างอาคารเรียนชั่วคราว ด้านทิศตะวันออก 2 ห้องเรียน เป็นเงิน 100,000 บาท ปีพุทธศักราช 2541 คุณเล็ก คุณขาว คุณเสาวภาดีเลิศ ปรับปรุงเสาธงชาติ เป็นเงิน 40,000 บาท ปีพุทธศักราช 2541 ได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียนแบบสปช 105/29 จำนวน 4 ห้อง เป็นเงิน 1,830,000 บาท สร้างส้วมแบบสปช.เป็นเงิน 110,000 บาท ผลงานแห่งความภาคภูมิใจ เด็กหญิงกนกทิพย์มานอง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษา ในการประกวดเขียนเรียงความในโครงการคิดใสใจสะอาดเพื่อชาติเพื่อในหลวง จากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวี 4 ช่อง 3 ร่วมกับสลากกินแบ่งรัฐบาล เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2554 เด็กหญิงพัชราภรณ์หนูรอด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประถมศึกษา ในการประกวดเขียนเรียงความในโครงการคิดใสใจสะอาด เพื่อชาติเพื่อในหลวง จากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวี 4 ช่อง 3 ร่วมกับสลากกินแบ่งรัฐบาล เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2554 เด็กชายโยธาวุฒิโตนวุฒิ และเด็กชายภัคพงษ์เรืองเทศ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ในการประกวดศักยภาพเป็นเลิศ กิจกรรมการสร้างเว็บเพจ ประเภทเว็บ อินดิเตอร์ ม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรม นักเรียนภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ 60 ปีการศึกษา 2553 เมื่อวันที่ 27 ถึง 29 ธันวาคม 2553 ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดนางแก้ว นำเสนอ Best Practice การจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2553 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 โรงเรียนวัดนางแก้ว ได้รับรางวัลชมเชย สพฐ.ฮอนด้า วิ่ง 31 ขา สามัคคี ปี 6 ณ สนามกีฬาหัวหมาก เมื่อวันเสาร์ที่ 22 มกราคม 2554 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดนางแก้ว ได้รับรางวัลชนะเลิศคะแนนรวมกรีฑา รุ่นอายุ 14 ปีชาย โครงการส่งเสริมกรีฑาวิ่งระยะสั้น ราชบุรีสปรินเตอร์ 2009 ประจำปี 2552 เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2552 จากชมรมกรีฑาจังหวัดราชบุรี โรงเรียนวัดนางแก้ว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬาไทยชักกะเย่อระดับช่วงชั้นที่ 1 เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2554 จากกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายโพธารามที่ 4 โรงเรียนวัดนางแก้ว ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาไทยวิ่งเปรี้ยว ระดับช่วงชั้นที่ 1 เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2554 จากกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายโพธารามที่ 4 โรงเรียนวัดนางแก้ว ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน และประชาชนประจำปี 2553 รอบคัดเลือกตัวแทนระดับจังหวัด รุ่นอายุ 12 ปี จากสำนักงานพัฒนาการศึกษาและนันทนาการ โรงเรียนวัดนางแก้ว ได้รับรางวัลชมเชยการประกวดโรงเรียนดีเด่นด้านการควบคุมโรคไข้เลือดออกระดับโซน ประจำปี 2552 เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2553 จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพธาราม โรงเรียนวัดนางแก้ว ได้รับรางวัลระดับดีมาก โครงการจัดการศึกษาส้วมสุขสารในโรงเรียน ปีการศึกษา 2553 ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2553 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 โรงเรียนวัดนางแก้ว ได้รับรางวัลชมเชย ประเภทที่ 6 โรงเรียนที่ได้รับการขยายผลดีเยี่ยม ในการประกวดผลการดำเนินงานชีววิถี เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี 2553 ความคิดนำไปสู่นิสัย ความคิดทำให้เกิดความประพฤติ ความประพฤติทำให้เกิดความเคยชิน ความเคยชินทำให้เกิดเป็นนิสัย นิสัยเป็นเครื่องกำหนดชะตาชีวิตของบุคคลนั้นตลอดไป ไม่ว่าทางดีหรือทางเลว ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ